สวัสดีและทักทายกันอีกครั้งจ้ะเพื่อน ก็หลังจากที่เมื่อเช้านี้ มีชั่วโมงหมอกายภาพก็ไปหาหมอกายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาบ้านจัดการ กับกิกกี้ก่อนนะจ๊ะ เดิน หารับลมชมวิวกิกกี้ก็จะหาสมบัติจ้ะ <laughs> กิกกี้ก็จะหาสมบัตินะจ๊ะ ก็เดี๋ยวไหนๆก็ออกแล้วมาดูเด็กๆเล่นสไลด์หิมะกันตรงนี้นะจ๊ะ คิดว่าน่าจะเป็นเด็กนักเรียนจ้ะ คุณครูพามาเล่นกัน แบบสนุกสนาน หรือว่าเขาเริ่มจะกลับกันแล้ว คุณครูก็เริ่มพานักเรียนกลับกันแล้วจ้ะ เราไม่ได้ดูเลย อุตส่าห์รีบมานะจ๊ะ ไม่ได้ดูกับเขาเลยจ้ะ แถบบริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่นักเรียนชอบมา เล่นสไลด์กันนะจ๊ะ ช่วงเวลามีหิมะเยอะๆจ้ะ ก็สนุกสนาน เดี๋ยว มาตรงนี้แล้ว Ramida จะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ด้านบนนะจ๊ะ กิกกี้ก็ หา เล่นเกือกกับบน หิมะนะจ๊ะ กับความสนุกสนานของเจ้าของจ้ะ กิกกี้ชอบมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะจ๊ะ ตอนนี้ มีเด็กๆเดินขึ้นไปด้านบนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะดูกัน เวลาเขา ลื่นลงมานะจ๊ะ ลงมากันแล้วจ้ะ หนึ่ง สอง ตอนนี้เด็กๆก็เริ่ม เดินขึ้นไปด้านบนกันแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า มากันแล้วจ้ะ หนึ่ง เห็นเด็กเล่นสนุกเราก็อยากเล่นบ้างเนาะ <laughs> หุ่นไม่ให้แต่ใจรักจ้ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเดินขึ้นไปด้านบนนะจ๊ะ ไปชมวิวทิวทัศน์ข้างบนจ้ะ แต่ว่าขึ้นไม่ได้แล้วจ้ะ เพราะว่าเด็กๆเดินกลับมาเล่นสไลด์กันต่อจ้ะ ก็เลยจะต้อง ยืนดูห่างๆแบบห่วงๆนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเกิดไปยืนใกล้เดี๋ยวกิกกี้จะวิ่งไล่เด็กจ้ะ เพราะกิกกี้กับเด็กไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่จ้ะ ก็ขอยืนดูตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะ ตอนแรกก็ว่าจะเดินขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนนี้เด็กๆกลับมาอีกจ้ะก็เลยจะต้อง หวน <laughs> ออกจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพากิกกี้ไปเดินขวางเขาเปล่าๆนะจ๊ะ เราก็ได้แค่เก็บภาพบรรยากาศห่างๆนะจ๊ะ อย่างห่วงๆจ้ะ ปากิกกี้ กิกกี้คอม เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เราก็ กลับบ้านกันนะจ๊ะ กิกกี้ก็มีความสุขกับการเดินหาสมบัติเรียบร้อยจ้ะ เราก็ถึงเวลากลับเข้าบ้านนะจ๊ะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยจ้ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะ เจ็บๆมือแล้วจ้ะ ปากิกกี้คอม คอม ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ ก็ขอเพื่อนๆมีความสุขมากๆจ้า ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ขอ ไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าจะเจ็บมือแล้วจ้ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า